สวัสดีครับ ในคลิปนี้เราจะมาเรียนรู้การใช้ tag สองตัว ตัวแรกก็คือ span tag ตัวที่ สอง ก็คือ div tag div นะครับ โดย สอง ตัวนี้ก็ใช้คล้ายๆกัน ก็คือการเปลี่ยนคุณลักษณะ การเปลี่ยนสีนะครับ ที่ใช้กันบ่อยๆ ก็คือการเปลี่ยนสี ตัว span นะครับ มันจะใช้ในด้านในนะครับ สมมติเรามี paragraph อยู่ สอง paragraph เนี่ย ผมจะเปลี่ยนสี sentence หรือว่าประโยคเนี่ย ประโยคเนี้ยนะครับ ผมจะนำเอา text span เนี่ยมาใช้งาน ด้านหน้านะครับ ผมก็จะพิมพ์ว่า span span แบบนี้ แล้วก็ด้านหลัง sentence ด้านหลังประโยคก็ปิดท้ายด้วยข้อความ slash ปิด span นะครับ แล้วก็ด้านหน้านะครับ ตัวเปิด ด้านในตัวเปิดก็พิมพ์ว่า style แล้วก็นำเข้า property css color ครับ แล้วก็ใส่สีเข้าไปนะครับ จะใส่เป็น yellow แบบนี้ โอเค มันก็จะเปลี่ยนเป็นสีเหลืองนะครับ ประโยคนี้เปลี่ยนเป็นสีเหลือง แต่ถ้าเกิดว่าเราจะใช้ตัว div นะ div text div text ตัวนี้ ผมก็จะนำมาใช้กับการรวม element ก็คือ paragraph ทั้งสอง paragraph เนี่ยนะครับ ก็รวมรวมเป็นหนึ่งก่อนครับ รวมเป็นหนึ่ง รวมเป็นหนึ่งก็คือรวมให้มันอยู่ในเอามามัดรวมกันนั่นเองนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ เราก็จะใส่สไตล์ให้มัน ผมก็จะเปลี่ยน background color ตัวนี้สมมติว่าเปลี่ยนเป็นสีดำอ่ะ มันก็จะเปลี่ยนสีทั้งหมดนะครับ ก็คือรวมสอง paragraph เนี่ย แล้วก็เปลี่ยนคุณลักษณะทั้งสอง paragraph ก็คือเปลี่ยน background ให้มันนะครับ ก็ดูแล้วลักษณะ สอง ตัวนี้ก็คล้ายๆกันนะครับ ตัว span เนี่ยใช้ในส่วนย่อยใน paragraph เล็กๆ ส่วน div เนี่ยใช้รวม element ใหญ่ๆนะครับ